ผู้ว่าราชการจังหวัดตากนำหน่วยงานต่างๆ วางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายราชสักการะ พร้อมประกอบพิธีบวงสรวง เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ที่บริเวณเจดีย์ยุทธหัตถีพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ตำบลเกาะตะเภา อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก นายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วย นางสลิสาพิรมรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตาก ศาล ทหาร ตำรวจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ กลุ่มพลังมวลชน ร่วมประกอบพิธี วางพานพุ่มดอกไม้สดถวายสักการะ เบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช และประกอบพิธี บวงสรวงดวงพระวิญญาณ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช จากนั้นประกอบพิธีทางศาสนาพุทธ และผู้ว่าราชการจังหวัดตากกล่าวถวายราชสดุดี เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงสร้างสรรค์มรดกทางศิลปะและวัฒนธรรมสำคัญของชาติไว้ ทรงคิดประดิษฐ์อักษรไทยเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก อันเป็นต้นกำเนิดของอักษรไทยที่ใช้กันทุกวันนี้ นอกจากนี้พระองค์ท่านยังทรงรวบรวมแคว้นต่างๆเข้าด้วยกัน จนเป็นราชอาณาจักรไทย ทั้งนี้มีปรากฏเรื่องราวเล่ากันว่า ในขณะที่พระองค์มีพระชนมายุ สิบเก้า พรรษา ได้เสด็จเข้าร่วมกองทัพกับพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ผู้เป็นบิดาไปป้องกันเมืองตาก และได้สู้รบกับขุนสามชน จนได้รับชัยชนะ หลังจากที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ได้เสด็จขึ้นเสวยราชย์ ณ กรุงสุโขทัย พระองค์โปรดให้สร้างพระเจดีย์ขึ้นองค์หนึ่ง ณ ยอดดอยสูงตรงบริเวณนี้ มีชื่อว่าเจดีย์ยุทธหัตถีพ่อขุนรามคำแหงมหาราช